เก้า สลับข้างเก้า ปึ๊บแล้วอ้อมมา สไลด์มาใหม่ บอลอยู่ไหนบอลอยู่นี่ ทุ่มปึ๊บสไลด์มา ยอดมา โอเคแล้วอ้อม อ้อม
เมื่อกี้ยืนดู
สไลด์มาสไลด์มา
เหนื่อยเหนื่อย
จับบอลเหวี่ยงขึ้นแล้วทุ่ม สไลด์กลับไปฮะ ขาข้างไหนอยู่ใกล้
ตอนแรกกูก็เรียนอยู่เพราะเห็นเอามาโกงกู
นั่งลง
ไม่เห็นอะ
แล้วอ้อมมา
ไม่ได้เรียน
สามแล้วสามแล้วสามแล้วสไลด์ไปไม่หยุดไม่หยุด รอบที่สี่ ปึ๊บมา15 วิผ่านแล้ว30 วินาทีสุดท้าย ปึ๊บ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  มา10 วิเอาให้ถึงลงไหม มาปึ๊บ สองแล้วมา ปึ๊บ ออกมาแขนมา สามออกแรงเยอะๆมา แล้วจบ ปึ๊บ สี่
เหี้ยล่วงไปข้างหน้า
มา หนึ่ง มา ห้า นิดเดียวนิดเดียว ปึ๊บอ้าวจับให้อยู่แล้วจับให้อยู่แล้ว
มือลอยแล้ว มือเริ่มลอยแล้ว
หกแล้วหกแล้วอีกสองที ปึ๊บ ปึ๊บมา เจ็ด สุดท้ายสุดท้าย ไปไกลเลยไปไกลเลยเอาให้ถึงให้ถึง โอเค พักก่อน ไปฮะเริ่ม ซ้ายหนึ่ง เริ่ม สอง ว่า ขึ้นมาจะเฉียงด้านหลังจะเฉียงด้านหลังเฉียงด้านหลัง สาม ห้า สี่ สี่ครับห้า ครับ หก ห้า ครับเจ็ด สอง สามไปฮะ ครับแต่เล่นกับเวลานะ
แน่
นิดเดียวนิดเดียว30 วิ ไหวอยู่ไหวอยู่ 10 วินาทีสุดท้าย โอเค
ไม่
จากทีแรกตัวก็อยู่แบบนี้พอไปไปมามา จากที่ขาพี่จอยอยู่เนี่ยไปไปมาขาเริ่มอยู่อย่างนี้
ไม่จริงอันนี้ โอ้ย
หนึ่งโอเค
ตายไปเลย
พักก่อนนะ ตึงไหม โอเคแล้วเปลี่ยนท่า ตัวไม่เอียงครับตัวไม่เอียง โอเค ต่อไปครับ เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอย มือประสานที่ท้ายทอยโทษนะครับ โทษนะ ปึ๊บ นิดเดียวนิดเดียวปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค จบละ ช่วงแขนจบละ ต่อไปครับ นั่งพร้อมเหมือนกันเลย นั่งขัดสมาธินะมือซ้ายไว้ที่หน้าขาขาขวา ปึ๊บแล้วเปลี่ยนข้างอีก มือข้างซ้ายออกแรงดันออกแรงดันหน้าขาไปจะบิดตัวหาสะโพกเริ่มเลย ปึ๊บ สะโพกขึ้น โอเคแล้วเปลี่ยนข้างครับผม ปึ๊บแล้วบิด และกลับเลย ต่อไป ท่า signature กลับมา ฝ่าเท้าสองข้างประกบเข้าหา โทษนะครับก้มตัวลงไป ก้มให้เยอะนะโทษนะครับ กดแค่หน้าขาลงปึ๊บ ไม่กั้นหายใจนะ นิดเดียวนิดเดียว ไหวอยู่นะ นิดเดียวนิดเดียว ปึ๊บ 3 2 1โอเค
ตายเชีย
ต่อไปครับ ด้านข้างมือเข่าเข้าหาเสื่อ หลังเท้าลง ข้างขา เล็กน้อย แล้วหย่อนสะโพกลงไป กดตัวลง นิดเดียว และดันขึ้นมา ดันตัวขึ้นมา เงยหน้าโอเคนะ ตึงหน้าท้องไหม คราวนี้ครับโอ้โห ขึ้นเอาส้นเท้าชะลอนะ แตะพื้นแตะพื้น แต่พื้นถึงไหม ถึงไหม ถึงไหม นิดเดียว นิดเดียว คราวนี้เอาขาใส่เข้าหามือขาตรงขาตรงขาตรง เสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ครับเสร็จเรียบร้อยครับพี่จอย เจอกันอีกทีวันไหนดีครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่จอยสวัสดีครับไว้เจอกันวันศุกร์1 ทุ่มอาทิตย์หน้านะ
ลง